น้องมีปืนขายไหมมีเจ้าแบบนะแบบดีหรือแบบธรรมดาเอาอย่างดีมาเลยเอาแบบสั้นหรือแบบยาวสั้นก็ได้อัดก๊สหรืออัดลมอัดลมเอาลูกโม่หรือแม็กกาซีนแม็กกาซีนดำด้านหรือดำเงาดำด้านรอแป๊บเออ หมดเอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ยหมดทุกแบบเอาไอ้เตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะมีมีเตกคุญแจมือเอาเอาไหมเอามาเอาแบบเหล็กเหล็กเหลือกันเลยมาเอามาหมดอะมาวางเรียงตรงนี้เดี๋ยวกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วยเอาเอาน้ำน้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาแกงคงแกงคุ้ยอะไรออกมาถ้ามันไม่มีแกงนน้ำอะไรก็ได้ก็ไปเอามาดิโอ้ย